สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับกับเสียงกายครับผมวันนี้อยู่กันกับอันนี้อะไรชั้นเรื่อง Re:Zero รีเทเทเทเก่งดังรอบ ครับผมวันนี้ผมตอนที่24ครับผมก็ใกล้จะจบแล้วสำหรับอาทิตย์หน้านะผมก็ยังไม่ได้ทำบทเล่นนะฮะสองตอนนะผม มาก็คาดว่าจะลงวันจันทร์วันนี้นะผมแต่ว่ายังไม่ลงสักทีตอนนี้ถ่ายประมาณ3 ทุ่มมันจะ4 ทุ่มนะฮะ ไปครับเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยครับผมมา Re:Zero ครับผมในตอนที่แล้วที่แม่งโดนฆ่านะโดนรีนะผมเจ้าหนิง ไม่จริงนะครับผม มาเจอครับโอ้โหยิ่งดีนะที่มาโผล่ตรงเนี้ยไม่งั้นโผล่ที่วานมึงตายแน่ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกอุ้ยดุนเกว่ะเก สาววายนี่จินนะฮะ ซุนมองวานขาวมากเกินไปนะผม เปล่าฉันไม่เป็นไรหรอก ถือเป็นคำตอบของเรื่องที่อยากรู้เป็นพอดีนะ หมายความว่า จุด checkpoint อัปเดตแล้วเหรอ อ๋อจุด checkpoint อัปเดตแล้วนะผม Re:Zero ครับผม ยังดีนะฮะไปสู้วันขาวนะมึงเลย ไม่นึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มึงตายแน่ฮะไปสู้วันขาวนี่มึงช็อกกันเลยฮะ โอเคครับมา ที่จริงแล้วฉันได้รู้เรื่องของหลายอย่างของรีบไปหมดแล้วล่ะ มีใครรู้จักไหมแบบว่าเป็นพลังที่ใต้จิตใจของร่างกายของใครสักคนน่ะ โดยมีจิตใจของคนคนนั้นน่ะ หรือก็คือนายคิดว่าบาปความเกลียดค้านมีพลังแบบนั้นน่ะเหรอ อ๋อโทษครับ ใช่แล้วฉันคิดว่าเป็นพลังที่เขาใช้สิงร่างน่ะ เพราะหากเป็นพลังแบบนี้ ก็จะสามารถอธิบายที่จู่ๆพวกมันก็โผล่พ้นมาขึ้นมาได้อะ ในหนังสือเก่าผมเคยเห็นบัญชีการวิจัยที่คล้ายๆกันอยู่นะโอ้ ซึ่งเป็นว่าบนที่สาบสูญไปแล้วนะ แต่วิธีใช้ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขข้อหนึ่งเท่านั้นแหละ เงื่อนไขเหรอ โดยเฉพาะคนของลีแมมด และจำกัดของพวกมดนั้นจะสามารถเข้าสิงร่างได้ โทษ เลยก็คือนิ้วเหรอ เป็นไปได้ว่าผู้เข้าชีวิตร่างกายป่าสำหรับผู้ใช้ มันออกมาดูไม่งามนักนะแต่คิดว่าจะเป็นพวกที่สรรเสริญบาฮิซอสความคิดค้านอยู่แหละ พูดถึงฮาบิซอสเลย งั้นนิ้วที่ถูกจัดการไปแล้วก็ ถ้าเราจัดการทุกคนได้แล้วก็ดวงวิญญาณพวกเราจะไม่มีวันที่ไปนะผมอ้าวบรรลัยแล้วไงและนั่นเป็นจุดจบของเขาเนี่ย อ้าวจบเลย <laughs> แต่งั้นก่อนอื่นเราต้องกำจัดนิ้วในป่านะผม จากนั้นเราก็ปะทะกับความเกลียดค้านตรงๆและแหละแผนการโดยสรุปอ๋อ ทุกคน ฉันยังมีเรื่องที่จะบอกอีกอะ ขอโทษแต่ฉันไม่คิดว่าแค่นิ้ว ว่าบางทีอาจจะเข้าสิงฉันด้วยก็ได้นะ แล้วฉันควรทำไงดีล่ะ อะ เอาว่ะ ซูบารุย้อนอดีตแล้ว เอาว่ะ โอเคครับมา โอเคครับมาโอ้โหได้เห็นหน้าเอมิเลียอีกครั้งหนึ่งฮะรู้สึก สวัสดีเมียว หน้าผากเป็นรอยย่นหมดแล้วนะโอ้โหตอนนอนอะไรมึงเนี่ยตอนนอน แล้วสวัสดีวันนี้ตื่นเร็วจังนะ ไอ้สวัสดีเลีย ผมคิดว่าจะพยายามหลับตั้งแต่ตื่นต้นเร็วแล้วนะไอ้นี่เป็นแม่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โกหกอะ ที่จริงผมเป็นห่วงเลียนะ เพราะตอนนี้อาจเจองานหนักนะ อย่างเมื่อวานนะ เออใช่ รู้ดีอยู่แล้วล่ะ เหมือนรู้ว่าพวกเขาจะปฏิเสธก็ยังลุยเข้าไปแม้เลือดเจ็บยางออกนะผม สงสารเอมิเลียนะ เป็นแม่มดนะผมแพ็คใช้คิดว่าคนทำไงดีเหรอ ไม่ใช่แค่ฉัน แต่ยังไงถึงต้องเข้าสู่คนได้ดีกว่านี้และพวกเขาจะดีกลับมาบ้างอะนะ เรียทำตามที่เรียอยากทำดีกว่านะ ไม่ว่าเรียจะทำอะไรผมก็อยู่ข้างเรียอยู่แล้วนี่ ไม่ว่ายังไง ก็ไม่อยากทิ้งชาวบ้านไปใช่ไหมล่ะ เช้าวันนี้แรมก็ไปที่นั่นอีกนะ บางทีอาจจะได้ข่าวดีจากเธอก็ได้นะ ผมจะไปดูเบ็ตตี้หน่อยแล้วกันนะ ไปเลยฝากสวัสดีเบียทิสด้วยนะ เอาว่ะโอเคครับเอาผมอเมเลียเอาแรมฮะเริ่มมือถ้าอเมเลียมีแขกมาหา คุณคือ อาจจะไม่ผิดจากตระกูลของคุณรู้สินะ เวลเฮมเทียครับ ผมมาที่นี่ตามประสงค์ของเจ้านายครับ คุณรู้สึกฮะ เมื่อวานเองก็ได้จดหมายเปล่าจากเธอมา อย่างนี้นี่เองว่าแล้วเชียว ไม่ครับอาจออกจะเสียไว้ลาดแต่ผมขอยุดย้อนแย้งกับเนื้อความจดหมายที่นายส่งไปนะครับ น้องเป็นการเข้าใจผิดสินะครับ ท่านมีเอีย และก็คุณเลม ผมพยายามอพยพคุณจากทหารนี้กับหมู่บ้านไปพร้อมกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้ปรารถนาครับ มีกลุ่มอาชญากรอยู่ในป่าแล้ว กองกำลังทหารจะมีฝากข้อความนี้มาบอกอะ ว่าอยู่ในความว่าสภาพต่อสู้แล้ว แต่ทำไมคุณรู้ถึงต้องช่วยผู้คนที่ของดีเด่นแถบนี้ด้วยล่ะ เจ้านายของผมได้ส่งข้อเสนอมาให้เนี่ย เพื่อเป็นการเป็นพันธมิตรในการเลิกราชานะครับ แต่เงื่อนไขคือการเป็นผู้ส่วนของเมืองแร่และป่าเอลิออส คงเข้าใจนะครับ เพราะเหตุผลนี้เองแหละสินะ แต่การอพยพชาวบ้านทุกคนไปเมืองหลวงนั้นเป็นเรื่องยากนะครับ ดังนั้นชาวบ้านคืนหนึ่งจะต้องไปที่หน่วยงานรัฐ และจะเป็นนำทางชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งไปที่วิถานเองครับ โอเคครับมา เพราะตอนนี้ท่านรองสวัสดิ์เองกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นอ่ะ นั่นเองเหรอ ครับผมภาคภาษาผมภาคผู้หญิงไม่ได้ครับผมว่าไง สมัยก่อนผมพากได้นะ แต่ว่าไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่แปลกเหรอ มันก็ว่ามันจะเจาะจงเกินไปน่ะอะ เอาว่ะซาบูรุครับ ทำไมเลยครับ อามิเลียจะรู้เปล่าว่าชื่ออยู่ข้างๆแรมนั่นคือเลมนะครับก็คือซูเบรุนะครับผมลอมแรมกูเรียกยังไงกูไม่รู้แล้วมันจะจบไปแล้วเนี่ย กูจะลืมนี่ <laughs> โทษทีครับเหรอ เบตตี้ปล่อยจะอยู่ที่นี่แหละเพชร เบตตี้ไม่ไปหรอก อ้าวเบตตี้ไม่ไปว่ะเอาไงวะแล้วตอนหน้าก็บอกว่างั้นแหละเพราะว่าเบตตี้อยู่ในห้องสมุดต้องห้ามไม่งั้นก็ปลอดภัยแล้ว ไปอย่างเพราะพันธสัญญาเธอออกจากคฤหาสน์ไม่ได้แล้ว เลียคงรู้ใช่ไหมล่ะ แล้วนั่นเป็นเหตุผลขี้โกงเหรอ ก็อย่างที่ว่าแหละน้องสาวนั้นของผมจะอยู่ที่นี่แหละ จากนั้นเราไม่ต้องห่วงคฤหาสน์ก็ได้ ทั้งเบตตี้ทั้งอ่อนหวานและใจดีแต่งานก็ไร้ปรารถนานะ เข้าใจแล้วครับทำเป็นอย่างผู้ยิ่งใหญ่ อุ้ย อยู่ทำตามที่อยากเรียนถ้าอยากทำเถอะ ผมจะอยู่ข้างเธอเองเพราะเธอคนเดียวนะ เอาว่ะ แล้วสมมติกูอ่ะ เห็นใจกูหน่อยเนี่ยอยู่ตรงนี้นะเราจะอพยพอ่ะ เพราะฉันเองก็ไม่อยากให้ชาวบ้านต้องเป็นอันตรายนะ อันตรายนะคะทุยครับผมพากย์เสียงผู้หญิงได้เหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะไอ้ไปดูคลิปเดี๋ยวลงคลิปเก่าๆของบิ๊กไก่โคดินกับ ไอ้โรงเรียนคุณหนู <laughs> เรื่องอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละไม่ใช่ว่าผิดเรื่องอะไรอ่ะฮาเลมในโรงเรียนนะผมไม่ค่ะรถม้ามีไม่มากพอ พวกเด็กจึงต้องมานั่งรถม้าเดียวกับพวกท่านนะ เป็นกรณีฉุกเฉินนะ ไม่พวกเด็กขึ้นมาละคันนะหรือเป็นคนเด็กควรจะได้นั่งรถม้า ไม่คิดว่ามีใครจะไปต้องนั่งกับคุณเหรอ แต่คุณเคยถามความรู้สึกของพวกเด็กบ้างไหมครับ บางทีคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าเขาเกลียดคุณหรือไม่อยากอยู่ใกล้คุณนะ เรื่องนั้น ไม่จำเป็นต้องถามหรอก ฉันเองก็แค่รู้ตัวเองดีแล้วล่ะถ้าหาเด็ก6คนกับรถม้า1คน ยังมาสะดุดอีกอะ แล้วความปรารถนาของเธอจะเป็นจริงได้ไงกันล่ะ คุณ ใช่ไหมล่ะ เพตราเธอไม่อยากนั่งรถม้ากับพี่สาวคนนั้นเหรอ อ๋อโทษ มาครับเลยที่คอนเราพี่สาวคือพี่สาวเป็นสมัฝรั่งไม่ใช่อะไรวะ คนที่มาพร้อมกับพี่ซูบารุตอนออกกำลังกายทางวิทยุน่ะ เรื่องนั้น ถึงเราจะไม่เห็นหน้าก็เถอะแต่พวกเราก็ดีใจที่ได้คุยกับพี่สาวของซูบารุนะ อ้าวยิ้มด้วยโอ้โหน่ารักทุย <laughs> ผมจริงผมไม่ชอบแนวนี้แล้วผมนั่งไปด้วยกันเถอะ ผมอยากนั่งกับพี่แหละ ไปด้วยกันเถอะโอเคครับถ้าเสียงไม่ตกกับคลิปก็ขออภัยมันจะดีเลยประมาณนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งจริงๆนะตรงไหนวะนะผมกล้องภาพเปิดก็ขออภัยครับผม ตอนนี้รู้สึกเพลียๆแล้วครับเพราะว่า4 ทุ่มนะอ้าวไอ้นี่รู้อ่ะเพตตี้รู้อ่ะมันเป็นซูบารุนะผมแล้วผมฝากจัดการมหาวิทยาลัยด้วยล่ะ ป้องเชื้อบ้านให้ได้นะ ท่านอเมเลียก็ดูแลตัวเองด้วยนะ เอาว่ะอ้าวเฮ้ย กูว่าแล้วไอ้นี่ใครรู้แล้ว อย่างนี้นี่เองพวกเองก็คิดว่าไม่อยากให้พวกแกติดต่อกันยังไงล่ะให้ตายสิมีเทนนี่มันเป็นไรประโยชน์จริงเลยนะ บางอาจมาขัดจังหวะแล้วฉันกับเมเลียโทษมันหนักนะเว้ย แกเว้ยเรียบร้อยครับเรือสารเลยเธอนะ ช้ามาก พวกเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่านายจะเป็น spy น่ะ ส่วนรู้มาได้ไงก็ถือเป็นความลับทางการค้าและเราก็ล่อนายไง ให้ติดต่อกับลิศแม่มด2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นคือเวลาที่เราจะจัดการในพวกแก และหลังจากนั้นก็ใช้เวลามากพอที่พาเอมิเลียคนอื่นออกไป กำจัดพวกนี้และหาตำแหน่ง และเตรียมแผนการเพื่อกำจัดอาบิซอฟแห่งความเกลียดค้านของแกยังไงล่ะ ศัตรูที่ก้าวหน้าไปก้าวหนึ่งพอดีพอจัดการกับพวกแกทุกเมื่อจงเรียนรู้ความน่ากลัวของมันซะ เอาวะ ขอให้ความวิญญาณผู้ติดตกสติอยู่ที่เธอ โอเคครับผมสมารู้แล้วไม่เห็นจริงนี่ ขอให้โชคดี นี่ครับพูดของลุงนะฮะผมนี่คืออุปกรณ์ช่วยหลอกท่านอเมเลียพายังเธอออกมาได้สินะ ระวังเขาพูดหน่อยสิ เสียภาพลักษณ์นะเสื้อคลุมนั้นท่อพลท่อมุนมันแปลกนะ เป็นของที่ทำมือของรองทวัฒน์น่ะดูเหมือนจะเป็นแม่มดทำให้ป้องกันไม่ให้คนอื่นจับได้อยู่ด้วยน่ะ แต่เดินไปของอเมเลียน่ะ แต่บอกไม่ได้ขโมยมันน่ะ เอาล่ะแผนการแก้ไขความเข้าใจเรื่องจดหมายก็ราบรื่นด้วยดีด้วยสินะ อ๋อ เป็นเพราะสุบารุคงพยายามโน้มน้าวชาวนั่นแหละ เอาว่ะ เอาไง ไป ผมมาไปนึงครับกินน้ำ เนี่ยอยู่ตรงนี้ แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวดิเนี่ยอยู่ บวกแบบ ของตัวเองอยู่แล้วว่าจะเป็นซิก้าไป ผมระแวง เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จผมก็จะไล่โลกอามาต่อนะครับผมอย่าพูดสิมันน่าอายออกนะโอเคครับพี่ดุลเรานะ มาแล้วครับมีหมามาแล้วนะครับผมเราต้องเอาสตัวออกมาเพื่อรู้ตำแหน่งเลยนะ แผนการจะพาและถอยมานะ แผนที่ได้ช่วยได้เยอะเลยนะ นั่นก็แปลว่าเครื่องหมายบนแผนที่คือฐานของพวกมันจริงๆสินะ แต่ไม่รู้จะเรียกว่าวุ่นวายหรือน่าก็เขียนดีนะแต่เห็นอยู่กับพวกมันมานะ เราก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ทีนี้จะปิดเครือข่ายการสื่อสารของมอนได้แล้วนะ โหคุณแมวเรานะแต่หมาแม่ง CG อะไรของมึงเนี่ยวัดอ่ะเฮ้ย เอาไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่มาแล้วเว้ย หมอนั่งชีวิตแม่มดสักหน่อยเลย <coughs> ออโต้ ถึงจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ขอบคุณที่ช่วยผมเอาไว้นะครับ ออโต้แล้วผมมาแล้วฮะ ทุกคนเตรียมพร้อมนะ สุบารุเราพร้อมรบทุกเมื่อนะ ไปกันเลยทุกคน นะครับตามที่วางแผนไว้ เอาละ ถึงเวลาจัดการมันแล้ว ทั้งโชคชะตาทั้งความเกลียดค้านเราจะแสดงไว้เห็นมันกันเลย ครับผมมาเอาเว้ยเบทกิสมา มึงยังนิ่งเหมือนเดิมเลย หรือ นูบ กำลังรออยู่นะครับผู้เชื่อในความรักมันรู้ได้ไงวะ ผมคืออบิซอฟแห่งความเกลียดค้านเนี่ย เบอร์ตกูมันก็โลกคอตี้ครับ เบตากิสนะผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน อีจะพบครับท่านอบิซอฟผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ก็ต้องการหาร่างผมยินดีเป็นนิ้วให้ท่านนะครับ แต่ว่าการทดสอบไม่มีสิ่งใดจะเป็นเกียรติยิ่งกว่านี้แล้วครับ เอาว่า จ็อกเกอร์แม่งเองหัวตลอดนะฮะผมเรียกเบตากิสกันผม อุ้ย เอาว่า พากไม่ทันจริงได้เพียงแต่ลงโทษตัวเองนะ ไม่จริงนะครับ ท่านแม่มดไม่อยากให้ผมเชื่อในความรักที่ต้องเจ็บปวดนะ ท่านแม่มดจะยินดีต่อเมื่อได้คนทำบททดสอบสำเร็จนะครับ เอาวะ ใช่บททดสอบสิ่งที่ท่านอยากให้ผมทำตอนนี้คือบททดสอบ ยังไงวะ เขาพูดถึงคนทำให้ผมตาสว่างครับ เฮ้ย ด้วยบททดสอบเราต้องทดสอบว่า เครื่องเอ็กเป็นภาชนะที่มีคุณค่าพอหรือไม่ คุณค่าพอที่ท่านแม่มดจะเข้าในร่างนั้นหรือไม่เอ้ยอเมเลียนี่หว่า เข้าไปในร่างภาชนะเหรอ คุณมีค่าพอท่านแม่มดก็จะสิงร่างของเธอแต่หากไม่ก็ปฏิเสธถ้าเธอพิสูจน์ว่าตัวตนของสัตว์กลายเป็นภาชนะของท่านแล้วก็แม่มดอาจจะจิกบนโลกนี้หรือทำโลกสู่ความหายนะไงล่ะ หรือนายบอกว่าเนื้อของอเมเลียเป็นเพียงสิ่งที่ไร้คุณค่านั่นเหรอ ไอ้ภาษาเฮ้ย วัด <laughs> อุ้ย เซ็นหนังสือคำสอนของคุณออกมาสิ นั่นคือ ดูเหมือนจะเป็นมีเทียนะครับท่านแฮร์บีเซอร์ ทุละทุละทุละนะผมมือนี่ครับมาแล้วอื้อแหละสเปียร์ครับผมทุยนะ แม่งไง แล้วครับนอกจากโจรมาสู่ความสำเร็จแล้ว นั่นแหละมาครับผม เป็นหนึ่งครับคัน โอเคครับ โมเลนลับของผมได้แหละ ไม่รู้สิ ลองไปถามแม่มดที่ฉันให้ฮัทกินเช็ดติดตัวดูสิ จริงด้วย นายต่างจากฉันเพราะไม่มีแม่มดคอยตามอยู่ทุกที่ทุกเวลานี่นะ นั่นหมายความว่าไงล่ะ กายดีว่าพิสูจน์ความสนิทสนมกับท่านแม่มดอ่ะ ใกล้ไกลขนาดนี้เธอคว้าหัวใจฉันไว้เลยนะ ไกลสุดๆเลย ดูแล้วว่าใครครับไอ้นั่นนะฮะ ไปกันเถอะพัตเตอร์เลสเซนครับผมมา โอ้แล้วมือโคตรเริ่มเลยอะ โอ้โห อย่าคิดว่าจะหนีพ้นนะครับ เรื่องปกติฮะเธอพยายามเข้าเลย โอเคครับมา อุ้ย เขาต้องทำให้ลำบากนะ อันนี้สุดยอดจริงๆเลยทารันเทเซอร์ มันจบแล้วครับ มาแล้วว่ะมีดนะอุ้ย พี่เหมียวเรานะ ไปไกลฮะ โอเคครับแต่ก็โอ้นึกว่าแย่แล้วสิเดี๋ยวเขายีดีเย่ อุ้ยฉันนี่ล่ออยู่บนฟ้าเกลือไปซ่อนอย่างความเก่งค้าเหรอครับ เฮ้ยนี่มันอะไรน่ะ ไม่เห็นเลยจริงใช่ไหมเพราะเขาเห็นถ้ามีคนละทุเรศแบบนั้นนะฮะ ขนาดพวกนายยังมองว่าทุเรศเหรอ แต่ว่าเป็นเรื่องแบบนั้นไปปล่อยให้ฉันจัดการเองเถอะฝากจัดการตามแผนด้วยล่ะ เข้าใจแล้วครับได้ยินแล้วครับพี่ จัดการหมอนั้นได้แบบเท่ๆเลยล่ะ ไว้ใจได้เลยเหรอมาครับผมเข้ามาเลยไอ้คนอบิซอฟ คุณ นี่คุณทำอะไรลงไปกันแน่เนี่ย โอเคครับมา ไม่มีทาง โอเคครับ ถ้าเป็นฝันเราฉันเคยฝันมากกว่านายเนี่ย ว่าแล้วเชียวก็คือจอมยิงสวยแท้จริงไงเนี่ย ชื่อของฉันคือนัสซีซูบารุ เป็นสวินของอเมเลีย ครึ่งเอวผมสีน้ำเงิน ไม่รู้ว่าคืออะไรของเย็นสดที่ว่าคืออะไรแต่ที่นี่คือที่เดิมที่ฉันจัดการ ชื่ออื่นไม่อยากได้หรอกนะ โอเคครับผมโอ้ยไอ้ กับ เฮ้ย ภูเขานี่คุ้นๆนะ เป็นสถานที่ฉันเคยจนมุมมาครั้งหนึ่งไงล่ะ แต่มันคือสถานที่จุดจอดของนายด้วยไงล่ะ และ ถ้าเป็นเป้าหมายของคุณเป็นการฆ่าพาผมมาที่นี่แล้วก็ คุณจะเตรียมอะไรเพื่อปราบผมนะครับ อะไรนั่นก็ศัตรูตามธรรมชาติไงล่ะ ซึ่งนายกับฉันเองก็เหมือนมีเหมือนกันนะ นะผมอ้าว ศัตรูธรรมชาติเหรอ ตอนนี้คุณจะควรเรียกผมว่า อัศวินแห่งลูกาจากลูกา จูเลียต อาคิลิส ผมคือดาบแห่งอาณาจักรที่ฆ่าแกไง ผู้ใช้วิญญาณภูเหรอครับ กาดียังไง กาดียังไง โอเคครับ นี่คือส่วนหนึ่งกับผลเรื่องของคุณนั่นเหรอ ผมไม่เคยได้รับความประโยชน์ขนาดนั้นเลยครับเนี่ย งั้นเหรอ งั้นก็สมเป็นสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ นี่สิ่งที่นายควรได้รับง่ายๆล่ะ จัดการเลยจูเลียส จะดีเหรอ ฉันจะไม่ถอยกลับ ไม่ก้มหน้าให้ใคร แล้วก็ไม่ยอมแพ้ให้ใครอีกแล้วล่ะ ผมเป็นคนที่ชนะคุณได้แบบปาและปานี ผมจะว่าการกระทำของผมมันมีความหมายและเหตุผล แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่อ้างว่าตัวเป็นอัศวิน ที่จริงแล้วไม่ใช่ นายเชื่อผมได้หรือเปล่าล่ะ ฉันน่ะเกลียดนายที่สุดเลย รู้อีกแล้วล่ะ นายเป็นคนหักแขนขาฉันเชียวนะ ไม่รู้จักคำว่าออมมือบ้างหรือไงล่ะนายเนี่ย ขอให้รู้ว่าผมเองก็ออมมือไปบ้างแล้วนะ จริงๆนั่นคือการออมมือเหรอ มาเลยเชียว นี่มันหน้าหมันไส้จริงๆเลย <laughs> นายนี่มันหน้าหมันไส้จริงๆครับผม ฉันเกลียดนายจริงๆ ไอ้คุณอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ ถึงอย่างนั้น ฉันก็เชื่อนาย โคตรเกย์ นี่คือความอายฉันสิ่งที่วันนายมันเป็นอัศวินที่น่าทึ่งไงล่ะ นั้น ด้วยวิญญาณทั้งหมด ผมจะตอบรับมันเอง พอกันได้แล้วครับ ไม่ว่าอัศวินผู้ใช้วิญญาณภูมิมาเพิ่มคนเดียวจะมีอะไรเปลี่ยนไปครับ เอาวะ ทำบททดสอบให้สำเร็จแล้วผม จีจีเผาส่วนหนึ่งนะผมเห็นอยู่ฮะ เห็นผมเห็นแป้งแก่แล้วผมไม่เลยพูดนะครับผมโอเคครับ อาคิเลต้า เรือเรียบร้อยครับผม คุณน่ะ ไม่น่าจะมองเห็นนะครับ มันน่าจะล่องหนอยู่นะครับ ที่ฉันมองเห็นคือฉันต่างหากล่ะเบลกิส ฮะ จูเลียสมองเห็นก็เพราะฉันมองเห็นเท่านั้นแหละ อีกอย่างถึงรู้สึกขยะแขยงมากกว่าที่ฉันคิดอีกนะ ผมใช้เล่นแบบปันความรู้สึกร่วมกันน่ะ เพราะเหตุผลที่ทำให้ผมมองเห็นไงล่ะ ตอนที่คุณเสนอมาทำให้ผมตั้งคำถามกับใจตัวเองเลยล่ะ ไปที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ ผู้ชายที่ทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับความทั้งหมดคงให้นายมองเห็นหมดเลยสิ เอาวะ นะครับ ของสาบฉันแกแล้วผมมา อุ้ย แบ่งปันร่างกายกับนายนี่มันน่าขยะแขยงชะมัดเลยเนี่ย งั้นรีบทำไมจบเรื่องกันเถอะนะ ตามนั้นน่ะ จงนายจงใช้สายตา ส่วนผมก็ใช้มือเอง เพื่อกับผมนัสกิซึมารุ โอเคครับ วันนี้ครับกับตอนผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นอัศวินกับอัศวินผู้ยิ่งใหญ่แล้วผม คงจะรู้แล้วว่าสองคนนี้คือใครนะผมโอเคสวัสดีก็ตัวแล้วก่อนพบกันหน้าครับ ตอนหน้าตอนจบนะครับผมของ Re:Zero นะครับผมตอนอื่นผมจะรีบทยอยมาที่หลังนะ มามาเรากันลาป้า มามาจบก่อนน่าจะเป็น Re:Zero จบก่อนมามาจบที่หลังโอเลนอย่างนี้นะผม โดยการลาป้านะผมอาจจะยังไม่จบนะอาจจะจบเรื่องแรกอาจจะเป็น Re:Zero นะครับผมมาจบเรื่องแรกนะครับผมมา วันนี้สวัสดีก็ตัวแล้วก่อนพบกันหน้าครับผมบ๊ายบายทุกคนป่าฝันดีครับ ฝันดีบ้าอะไรลงคลิปนี้ตี 5แหละฝันดีตรงไหนวะบ๊ายบายทุกคน